แล้วฉันจะไปอวดคนได้ยังไง
โอ้ แต่ว่ากัน จนพอจะสูบบุหรี่บ่ได้สูบตักอันพอจะสี่โมง ปุ่นกลับไปถึงสาวพง จากนั้นก็มาเถียงอ่ะริ้วคนเดียว อ่ามันมาไล่สด แป๊บเดียว เป็นสามสี่ร้อย ไอ้หมอที่ลงเอาไว้นะ ที่ไหน ที่ไหนทำไม สวย มันว่า มีจุดนี้ ใจซ้ำใจงามกว่าไอ้ที่พิษโลกอีกต่างหาก ไอ้ อ่า
ตั้งเนี้ยเปิ่นเนาะเปิดกินได้กะ
กินนะเขาไม่กิน
จะขาดหรอก
เออนี่
มีแสน
เมื่อเช้าขึ้นมา ตีสี่ครึ่งครับ ตีห้าตีห้าเริ่มเดินครับผม <coughs> เดินกี่ชั่วโมง เริ่มจากจุดเดิน ตั้งแต่ยี่สิบกว่านาทีจนถึงชั่วโมงครับประมาณนี้แล้วแต่กำลังครับ ถ้าเป็นแอดเดินก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าครับ ได้นะครับจะขึ้นมาพักมากางเต็นท์ หรือไม่สะดวกที่จะขนของขึ้นมาก็สามารถขึ้นตอนเช้าได้ครับ จะขึ้นเองก็ได้จะต้องการคนนำทางจะเอารถมาเองก็ได้ หรือ ต้องการเช่า
แล้วฉันจะไปอวดคนได้ยังไง
โอ้ แต่ว่ากัน จนพอจะสูบบุหรี่บ่ได้สูบตักอันเขาจะสี่โมง